สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Version Classic ทุกคนนะครับ วันนี้ ทางเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับได้มีการเพิ่ม การ์ดใน ระบบการอัปเกรดการ์ดเข้าไปใหม่ สาม ใบนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะไปดูกันว่ามีการ์ดอะไรกันบ้างนะครับ รวมถึง การ์ดของเดิมด้วยนะครับที่ได้ อัปเดตไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบการอัปเกรดการ์ดกันนะครับสำหรับระบบการอัปเกรดการ์ดนั้นก็จะเป็นระบบใหม่นะครับ ล่าสุดที่เพิ่มเติมเข้า ใน Ragnarok M Eternal Love Version Classic นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ จะมีเพียงในเซิร์ฟเวอร์จีนเท่านั้นนะครับ สำหรับระบบการอัปเกรดการ์ดนี้ก็จะรองรับการอัปเกรดคุณสมบัติของการ์ด เอ็ม วี พี นะครับ นะ ตามที่มันกำหนดไว้นะครับนะปัจจุบันการ์ด เอ็ม วี พี ที่ระบบกำหนดไว้ว่าสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับ ก็จะมีอยู่แปดใบด้วยกันนะครับนะ โดยปัจจุบันนั้นนะครับ ผู้เล่นนะครับสามารถอัปเกรดตัวการ์ด ได้ สูงสุดที่ บวกห้านะครับนะ โดยการอัปเกรดการ์ดนะครับตั้งแต่บวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้านะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มคุณสมบัติของการ์ดให้สูงขึ้นด้วยนะครับนะ สำหรับระบบการอัปเกรดการ์ดนั้นนะครับ มันก็จะมี กำหนดการ์ดขึ้นมาให้นะครับนะที่ผู้เล่นสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ผู้เล่นสามารถทำการอัปเกรดได้ นะครับ ก็จะมีการ์ด เอ็ม วี พี ทั้งหมด แปด ใบด้วยกันนะครับนะ โดยวัตถุดิบที่ผู้เล่นจะต้องเตรียมในการอัปเกรดการ์ดนั้นนะครับ ก็จะมีการ์ดที่มันกำหนดนะครับ การ์ด เอ็ม วี พี ที่มันกำหนดไว้หนึ่งใบ นะครับ แล้วก็ เตรียม วัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบ ที่เป็น material ที่เป็นหินสีชมพูนะครับนะ ที่ผู้เล่นจะได้รับจากการย่อยการ์ด เอ็ม วี พี นั่นเองนะครับ เมื่อผู้เล่นเตรียมการ์ด หนึ่งใบ แล้วก็หินสีชมพูอีกหนึ่งอันหนึ่งก้อนนะครับ ตามที่มันกำหนดไว้นะ เมื่อ ได้ครบสองอย่างแล้วนะครับ เตรียมวัตถุดิบครบถ้วนสองอย่างแล้วนะครับ ผู้เล่นก็จะ ทำการอัปเกรดการ์ดได้นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูคุณสมบัติคร่าวๆนะครับนะ ของ การ์ดที่ทำการอัปเกรดนะครับ ว่ามันจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ สำหรับปัจจุบันนั้นนะครับ ระบบการอัปเกรดการ์ดนั้นก็ สามารถอัปเกรดการ์ดได้สูงสุดถึงบวกห้านะครับนะ เมื่อเราทราบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของการ์ดกันนะครับว่ามันจะเพิ่มอะไรบ้างนะ มันจะเพิ่มคุณสมบัติอะไรของการ์ดบ้างนะครับเมื่ออัปเกรดการ์ดถึงบวกห้านะครับนะ เอ่อผมจะแนะนำเฉพาะ เอ่อคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับเมื่ออัปเกรดการ์ดถึงบวกห้านะ สำหรับการ์ดใบแรกนะครับนะเมื่อเอ่ออัปเกรดถึงบวกห้านะครับคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นก็ จะเพิ่มการสร้างความเสียหายด้วย skill บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดใบที่สองนะครับนะ ก็จะเพิ่มเอ่อการสร้างความเสียหาย กับขนาดใหญ่บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดใบที่สามนะครับก็จะเพิ่มเอ่อการสร้างความเสียหายด้วย skill บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดใบที่สี่นะครับนะก็จะเพิ่มการสร้างความเสียหายปกติบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อการ์ดใบที่ห้านะครับก็จะเพิ่ม Max เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดใบที่หกนะครับก็จะเพิ่มเอ่อความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ การ์ดใบที่เจ็ดนะครับนะคุณสมบัติก็ในแถวแรกนะครับก็จะเพิ่ม Max เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณสมบัติแถวที่สี่นะครับนั่นก็คือ เมื่อ เมื่อคุณนะครับเมื่อผู้ใช้นะครับ เอ่อเสีย เอช พี นะครับ มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการรับการโจมตีนะครับนะ จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้ ศัตรูที่โจมตีเรามานะครับ ติดสตันนะครับเป็นเวลาสองวินาทีด้วยกันนะครับนะ การ์ดใบที่แปดนั้น ก็จะเพิ่มเจาะเกราะเวทมนต์นะครับบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ระยะเวลาการไล่เวทนะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในปัจจุบันนั้นนะครับของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับนะก็ จะมีการ์ดนะครับในระบบการอัปเกรดการ์ดนะครับทั้งหมดแปดใบด้วยกันนะครับนะ เอ่อในส่วนของ เอ่อผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ sea นะครับ ก็ให้รอติดตาม จากการประกาศอย่างเป็นทางการของเซิร์ฟเวอร์นะครับนะ เพราะว่า อนาคตมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับในส่วนของระบบการอัปเกรดการ์ดนะครับนะ สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณนะครับในการติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ